ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง สิบเจ็ด มกราคมโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง เราไป ชมกันเลยใบนี้ครับแนวทางเด่นล่าง แบบสามตัว แนวทางเด่นล่างแบบสามตัวหกเจ็ด หกเจ็ดเก้า หกเจ็ดเก้า สามตัวนะท่านผู้ชม อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน หกเจ็ดเก้า หกเจ็ดเก้านะ หกเจ็ดเก้า แนวทางที่แล้วสามสี่หก ต่อไปครับผมใบนี้ ดับล่าง หกเจ็ดสอง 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 ดับสามตัว แบ่งปันดับสามตัวให้พิจารณา ยินดีด้วยนะท่านผู้ชมนะยินดีด้วยท่านใดที่สอบผ่านก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ใบนี้ครับสูตร ร้อยสิบหน่วยแบบสามตัวเน้นสิบหน่วย สี่ห้า สี่ห้า อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปาน สี่ห้า เบ่งปานสี่เบ่งปานห้า ต่อไปครับผมใบนี้ครบสิบหน่วยจากฝั่งซ้ายไปขวา อดีตผ่านไหมเอ่ยหกศูนย์ผ่านนะหกศูนย์ผ่าน หกศูนย์ผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันอีกแล้วเนาะ ไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่นะศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน แบ่งปันห้าตัว แบ่งปันห้าตัวให้ พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง สูตรสามตัวบน อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันอีกแล้วนะเบ่งปันอีกแล้ว แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน เจ็ดหกสาม เก้าหกสาม เจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดสาม เก้าแปดสอง เก้าแปดสาม เจ็ดเก้าสอง เก้าเก้าสอง อดีตที่ผ่านมาก็ หลุดหลักสิบนะ เน้นเจ็ดเก้าสาม เก้าเก้าสาม ต่อไปครับผมใบนี้ วันชัยหลักหน่วยหลักหน่วยล่าง วันชัยหลักหน่วยล่าง สามแปด สามแปดนะ แบ่งปันสามแบ่งปันแปด อดีตก็ยาวยาวนะอดีตก็ยาวๆเนาะ ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันแปดสามนะแปดสามท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วหลักหน่วยล่างหนึ่งหกนะสรุปแล้วผ่านนะ สรุปแล้วผ่านหกนะใบนี้เป็นอดีตที่แล้วเนาะท่านผู้ชมนะ เป็นอดีตที่แล้วอดีตที่แล้วนะ ต่อไปครับผมใบนี้เทพบันลือสุขขั้นเทพ เทพบันลือสุขขั้นเทพ เบ่งปันแนวทันดับล่าง เบ่งปัน เบ่งปันสามนะเบ่งปันสามตัวเดียว เบ่งปันสามอดีตก็มีหลุดบ้างเนาะ อดีตก็มีหลุดบ้าง อดีตก็มีหลุดบ้าง เดี๋ยวท่านใหม่นี่ก็เบ่งปันสาม ต่อไปครับผมใบนี้ ดับคู่ล่าง ดับคู่ล่าง ใบนี้ก็เป็นอดีตที่ผ่านมานะดับคู่ล่าง ดับผ่านไหมเอ่ย หนึ่งหกมีไหมไม่มีผ่านนะ ถ้าไม่มีหนึ่งหกก็สรุปแล้วผ่านนะ ถ้าไม่มีหนึ่งหกก็สรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับเบ่งปันอีกแล้ว ดับคู่ล่าง หนึ่งสอง เจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งห้าเก้าศูนย์สี่แปดสี่ สามศูนย์เก้าหนึ่งห้าหกสองสามหนึ่งห้าสามเจ็ดเจ็ดสองศูนย์แปดเจ็ดเก้าแปดหนึ่ง คู่ดาบนะคู่ดาบล่างนะ ต่อไปครับผม เด่นสองตัว สิบหน่วย เน้นสิบหน่วย เบ่งปานสี่ห้าแนวทางจีนแล้วเก้าศูนย์นะ แนวทางใหม่นี้ก็ให้ สี่กับห้า สองตัวนะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันสองตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทาง สี่ห้า ต่อไปครับผม ใบนี้ ใบนี้ครับผม เบ่งปันแนวทางสิบหน่วยล่างแบบสามตัว สิบหน่วยล่างแบบสามตัว ก็แบ่งปันแปด เจ็ดหกนะแปดเจ็ดหก แปดเจ็ดแล้วก็หกนะ สามตัวให้ พิจารณาอดีตที่แล้วเจ็ดหกห้า ก็ขอบคุณมากท่านผู้ชมยินดีด้วยนะยินดีด้วยจริงๆเลยท่านใดที่สอบผ่านก็ คอมเมนต์ให้ทราบด้วยนะคอมเมนต์ให้ทราบด้วย ใบนี้ครับร้อยสิบหน่วยวิ่งแบบสองตัวยาวๆ อดีตก็ยาวๆเนี่ยท่านที่แล้วเจ็ดสองเจ็ดสองนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับแปด สาม แปดสามนะแปดสาม ในท่านที่แล้วเจ็ดสองผ่านเจ็ดแนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันแปดแปดสามนะแปดสาม ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับนะ วิ่ง วิ่งตัวเดียวร้อยสิบหน่วย ก็แบ่งปันเก้า นะแบ่งปันเก้าตัวเดียว ก็เป็นแนวทางวิ่ง วิ่งนะ ร้อยสิบหน่วยแบ่งปันเก้า ยังไงก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยตัวเดียวแปดนะแบ่งปันแปดตัวเดียว แบ่งปันแปดตัวเดียวเนาะท่านผู้ชมนะ จับคู่สองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดสี่สองแปดสี่สามแปดสี่สี่แปด หกสองแปดหกสามแปดหกสี่แปดนะ การสี่ห้าแปดหกห้าแปด ใบนี้ครับโลจิเลตนากาสิบล่าง สี่ห้าหก เจ็ดแปด สี่ห้าหกเจ็ดแปดนะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดแนวทางสิบล่าง ท่านก็จับชุดเลยสี่ห้าหกเจ็ดแปด ก็ผ่านแปดตัวเดียวเนาะ ชนเด่นล่างสี่ห้าหกเจ็ดแปด ชนแปดคู่เดียวนะสองคู่นะท่านผู้ชมเนาะอดีตผ่านหนึ่งหกนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เบ่งปันสองสูตรวิ่งยาวๆนะ วิ่งยาวๆเลยสองตัวนะหนึ่งหก เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันหนึ่งกับหกนะอดีตที่แล้วเจ็ดหก เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปัน หนึ่งหก สองสูตรสองตัวนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ดับล่าง เดี๋ยวท่านดับล่าง เบ่งปันดับศูนย์นะเบ่งปันดับศูนย์ เดี๋ยวท่านดับล่างนะดับล่าง ก็เบ่งปันดับศูนย์ดับศูนย์ตัวเดียวเนาะ ดับตัวเดียวศูนย์ดับศูนย์ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม ใบนี้ครับดับบน ตัวเดียวสามนะดับบนตัวเดียวสาม ดับหนึ่งตัวก็เหลือเก้าตัวนะดับหนึ่งตัวก็เหลือเก้าตัว ใบนี้ครับเด่นบนนะจากดาบมาเป็นเด่น ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ เบ่งปันดับ โทษทีเบ่งปันเด่นสองตัวนะ ใบนี้ครับแนวทันดับล่าง ดับเจ็ดตัวเดียวดับตัวเดียวเจ็ดดับเจ็ดตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้เด่นหลักหน่วยล่างเด่นหน่วยล่าง ศูนย์หนึ่งสองสามสี่เจ็ด ศูนย์หนึ่งสองสามสี่เจ็ดนะ เบ่งปันหกตัว แบ่งปันหกตัวให้พิจารณาเป็นแนวทางเนาะ ต่อไปครับเด่นล่าง เด่นล่าง สี่เจ็ด สี่กับเจ็ดนะ สี่กับเจ็ด แนวทางเด่นล่างนะแบ่งปัน สองตัวอดีตที่แล้วหกเก้า อดีตที่แล้วหกเก้าแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน สี่กับเจ็ดนะ ต่อไปครับนะต่อไป ต่อไปนะใบนี้ ท่านผู้ชมก็คลิปนี้ก็ เราคงเจอกันเพียงเท่านี้เนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปนะคลิปนี้ก็ ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม